พลาซ่า
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
ผมบุชเลอชานะครับ เชฟหน้าโหดโหมดคิตตี้เมียว
เอ
โอ้
สวัสดีครับ ผมป๊อปปี้นะครับ แซ่บกว่าอาหารก็ผมนี่แหละฮะเอ้ย
อ่าน้ำฝนพัชรินค่ะ สวยยืนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวในรายการ
อ่า
พวกเราแซ่บพลาซ่า
แซ่บพาซ่า
อื
นี่
ม
เออ
โอ้โหหุย
อืม
แม่เจ้าทำไมวันนี้แม่เจ้ามาไวครับ ปกติต้องต้องมาตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอครับ
อืม อืม
ฮะ
อืมไม่ใช่สิมันเขาละครเขามาศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ จริง ๆ วันนี้เป็นละครเรื่องความทรงจำสีจา
สีจาง
ง
โอ้
สัญญารักสัญญาลวงมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ฝากติดตามชมด้วยนะคะคุณผู้ชม แต่วันนี้แม่เจ้าแต่งตัวแบบนี้
โอ้ย
เพราะว่าอยากจะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆค่ะ กับชื่องานว่ามหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ไปรู้จักกับงานนี้กันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ ปักหมุดเมืองสุรินทร์ถิ่นอีสานใต้ ชวนมาสัมผัสความ Amazing ของมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์หนึ่งเดียวในโลก ที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ งานนี้มีทั้งการแสดงช้าง ขบวนพาเหรดช้าง ขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรม ส่วนใครที่ชอบชิมชอบช็อปผ้าไหม ผ้ายกทอง ผ้ามัดหมี่ งานจักสานเครื่องเงินโบราณ ของดีของฝากของขึ้นชื่อของสุรินทร์ก็มีมาให้ช็อปกันอย่างจุใจ แต่จะเด็ดแค่ไหนมาชมพร้อมๆกันในรายการกันเลยจ้า
วันนี้นะครับเราเป็นเกียรติมากเราอยู่กับคุณสุวพงศ์กิติพันธ์พิบูลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ท่านผู้ว่าวันนี้ให้เกียรติมากๆเลย
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนถามก่อนค่ะ
ครับ
ถึงไฮไลท์ของงานมหัศจรรย์ช้างจังหวัดสุรินทร์ในปีนี้ค่ะ
ครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับทางทางจังหวัดเราได้จัดมีการรำบวงสรวง
ค่ะ
อืม
อืม
ของ
อืม
แม่นางของจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
ครับ
รวมแล้วประมาณ หนึ่งหมื่น คน
โอ้โห
โอ้โหเยอะมาก
นางรำหนึ่งหมื่นคน
ใช่ครับ
มาจากที่ไหนกันบ้างคะ
มาจากทั่วทุกอำเภอของจังหวัดสุรินทร์ครับ
โอ
โอ้เยอะมาก
้ แล้วเขารำกันที่ไหนคะหนึ่งหมื่นคนนี่ที่ต้องกว้างมากเลยใช่ไหมคะ
อยู่ที่ อ่าใช่ครับ เป็นวงเวียนอนุสาวรีย์ของพญาสุรินทร์ภักดีครับ
อ๋อนักท่องเที่ยวก็ไปดูได้
จริงๆแล้ว
จะเชิญเป็นแสนเลยใช่ไหมครับได้ยินว่าจะเชิญเป็นแสนคนเลย
จะเอามา จะเชิญเป็นแสนฮะ ครับ ไม่เกรงใจชาวบ้านฮะ
โอ้โห
อ่า
อย่างนี้ชาวบ้านต้องไปซ้อมกันเองไหมคะแล้วค่อยมารำร่วมกันไหมคะ
ใช่ครับ เราเราได้จัดเอ่อให้ให้เอาเทปไปให้ชาวบ้านเขาซ้อมซ้อมต่างคนต่างซ้อมกัน
อืม
โอ้ถือว่าเป็นความร่วมแรงร่วมใจมากๆเลย
แล้วก็มารวมกัน ใช่ครับ
อืม
แล้วมีอะไรอีกบ้างคะท่าน
ครับนอกจากเอ่อจะมีการรำแล้วเนี่ยในวันที่ สิบเก้า
ค่ะ
นะครับ เราก็จะมีการเลี้ยงอาหารช้าง
อืม
ครับผม
กี่เชือกครับท่าน
เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบ เชือกครับ
โอ
โอ
หนึ่งร้อยหกสิบ
้
้
เชือก
ต้องยาวขนาดไหนคะ โต๊ะที่เลี้ยงช้างเนี่ย
เราจัดอาหารเป็นผักผลไม้เนี่ยใส่โต๊ะไว้ยาวไปทั้ง
ค่ะ
เป็นบุฟเฟต์โต๊ะจีน
ถนนเลยครับ
ว้า
บุบุฟเฟต์โต๊ะ
ครับ
ว
จีนใช่ไหมครับอ
ใช่ครับ
โอื้
ม
แล้วเห็นบอกว่าจริง
เสียงดังครับ
ๆ แล้วเนี่ยจัดมาปีนี้เป็นปีที่ หกสิบ แล้ว
ใช่ครับ
ความพิเศษที่มากกว่าทุก ๆ ปีมีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็เนี่ยฮะมีเลี้ยงอาหารช้าง เสร็จแล้วใน
อืม
ใน ในงานของช้างเอง ในงานช้างเองเนี่ย เราก็จะมีการจัดของอาหารที่อร่อยอร่อยของจังหวัดสุรินทร์
อืม
อื
ครับ
ให้มา
อืม
ม
ผม
รวมตัวกันอยู่ในงานนี้
ค่
อืม
นะครับ
ะ
อืม
อย่างเช่นนี่ครับ
อ๋อ
อันนี้คืออะไรครับ
อังแก๊บบ๊อบครับ
อังแกบ๊อบ
อังแก๊บบ๊อบ
อังแก๊บบ๊อบ
เดี๋ยวนะคะ มัน จริง ๆ แล้วมันคืออะไรคะท่าน
มันคือ มันกบใช่ไหมครับ
จริงๆ จริงๆก็คือเหมือนกับกบยัดไส้สมุนไพร
อ
โอ
แล้วก็เอามาย่างฮะ
ืม มามามา
้
กบ
หอมอร่อยมาก
ป๊อปปี้ป๊อปปี้
กบยัดไส้สมุน
ครับผม
ถึงถึงต้องป๊อปปี้ชิมแล้วล่ะผมว่า
อาใช่ค่ะอา ลองหน่อยนะคะน้อง
อา อร่อยแน่นอนพี่รับประกันครับผม
ลองดูอันนี้เป็นอาหารขึ้น
ทำไม
มันแซ่บ
ชื่อ
ทำไมพี่รับประกันแต่พี่ไม่กินก่อนผมอ่ะ
มันแซ่บ
อา
อ้าวพี่อยากให้ป๊อปปี้ชิมอะครับ
ลอง
เดี๋ยวผมกินให้ดูว่าอร่อยขนาดไหน
อา
ครับผม มา
ลอง
นะครับ นี่นะ นี่คือไส้อั่วกบ
อา
ใช่ไหมฮะ
ครับเครื่องเทศแบบไส้อั่วแต่ยัดไปในตัวกบ
ครับผมครับผม
อ๋
ครับ
แซ่บไหมครับ
อ
อื้อหือ
โอ้โฮ เป็นไง
อืม
กินปุ๊บอยากร้องเลย อบอบ
อ๋
<chuckles>
อ
บอกเลยว่ามีกลิ่นสมุนไพรชัดมาก
อ
ครับผม
แล้วด้วยความว่าเป็นกลิ่นสมุนไพรของคนไทยยังไงก็
า
อืม
กินแล้วสุขภาพดีแน่นอน
อ
ครับ
แล้ว
ใช่ครับ
ผม
ความอร่อยืคือแซ่บพอดิบ
ม
อืมครับผม
พอดีไส้อั่วนี่เฮ้ยผมผมว่ามันติดคอตอนนี้ติดคอ
อาๆๆ
นี่จะบอกว่าไม่ได้ทานยังได้กลิ่นหอมเลยเนี่ย คุณทานอยู่ข้าง
ถูกต้อง
ๆ เนี่ย
อร่อยจนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินอีก
อ
ครับผม
ครับ
ระหว่างนี้พูดไปเลยฮะเดี๋ยวผมกินต่อฮะ
า ได้เลยค่ะ แต่ว่า
น้ำฝนเชื่อไหมว่าชุดของเราเนี่ย
อืม
ราคาเหยียบแสนนะครับ
ฮะ
ใช
อืม
อัน่นี้เรียกว่าชุดอะไรคะ
จริงครับ
ครับแนะนำให้ครับ
ท่านคะ
อ่า เป็นผ้าไหมยกทองราชสำนักครับ
อ
โอ
ขอืง
มผมชอบชุดผมมากเลยวันนี้
้ จริง คุณใส่แล้วดูหล่อมากแต่
เออขอบคุณครับ
ตรงนี้
ว่าไม่ใช่แค่ที่เราใส่อยู่เท่านั้น เห็นบอกว่ามีผ้าผืนที่แบบแพงมาก แล้วก็กว่าจะทอได้เป็นผ้าผืนไหนคะ?
ครับ เป็นผืนนี้นะฮะ เขาเรียกว่าผ้าไหมสี่ชีวิตฮะ
ไหน ๆครับเดี๋ยวผมลองจับหน่อย
โอ้ ทำไมถึงเรียก สี่ ชีวิตคะท่านผู้ว่า
คือเขาต้องใช้คนสี่คนมาช่วยกันทอ
อ
อ๋
นะครับ
ื
อ
ม
ใช้คนสี่คนมาช่วยกันทอ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยจะทอได้ประมาณสี่เซนติเมตรเท่านั้นเอง
สี่เซนติเมตรนิด ๆ เท่านี้เองนะครับ
ใช่ครับ
เล็กมาก
สี่คน
ใช่ครับ
โอ้โฮ ท่านผู้ชม
กว่าจะได้
คือมันเป็นงานละเอียด มาก
ใช่ค่ะ แล้วอย่างงี้ราคาเป็นไงบ้าง้คะ?
โอ
นิดหน่อยฮะ
อืม
นิดหน่อยที่นี่คือ
แค่ เมตรละประมาณแสนเดียวเท่านั้นเองครับ
อ้าว
เมตรละแสน
เมตรละแสน คืออันนี้ก็คือ สี่ เมตร สี่แสน
สี่แสน
ใช่ครับ
โอ้
แต่สวยมาก สวยมากจริง
มันละเอียดมากครับผม
กว่าจะได้งาน
ชุด ชุดนี้ก็เป็นแสนแล้วฮะ
อ
อ
ชุดที่พวกเราใส่นี่ก็
ืม
า
เป็นแสนแล้ว
เป็นแสนแล้วครับ
ใช่ครับ
นะ
โอ้ย
อืม
แล้วนอกจากนั้นเห็นว่าทางนู้นด้วยใช่ไหมพี่ป๊อปปี้
ทางนี้นี่ครับเห็นบอกว่าเป็นข้าวที่สวยที่สุดยังไงครับคนนี้
หอม
ยังไงฮะ
อะออันนั้น
ยังไงฮะ
เออ
สวย
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
ข้าวอยู่ด้านนี้ค่ะ
อ๋อข้าวอยู่นี่
อ๋อข้าว
ข้าวอยู่ด้าน
ผม
ข้าว
นี้ค่ะ
เอ้ยผมมองเลยผมผมขอโทษผม
ข้าวคุณ
เจอ
ขอโทษ
ครับ
สาว ๆ ไง
ไม่ได้เลยต้องนิดหนึ่งนะฮะอ่ะเขาบอกว่าอันนี้เป็นข้าวที่หอมที่สุดในประเทศไทย
อาค่ะ โอ
ใช่ครับ
ผมขออนุญาตนะฮะ
้
โอ้โฮ
หอมไหมครับ?
เป็นไงคะ
ประทานโทษครับ นี่ขนาดยังไม่หุง ยังหอมขนาดนี้
ครับ
ถ้าหุงมาต้องหอมมาก
อ๋อ
ๆ แน่
ข้าวสุรินทร์เนี่ยจะเป็นข้าวเม็ดเล็ก
อืม
ค่ะ
ครับผม
เม็ดเล็กเรียวนะครับ แล้วก็มีความหอม
อืม
ๆอืม
ยิ่งยิ่งหุงเข้าไปแล้วจะยิ่งหอมแล้วก็หนึบนุ่มฮะ
ครับผม อื
อื
อร่อยมากครับ
มคือถ้าได้
ม
ถึง
กินน่าจะ
มีหลายแบบมากเลยนะ ดูดิ ไรซ์เบอร์รี่อะไรก็มีนะครั่บ
ใช มีแบบหลายอย่างมากเลย
ใช่ครับ
ถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นข้าวหอมมะลิที่หอมที่สุดในประเทศไทย
ครับผม
ใช่ครับ
อืมแล้วนอกจากนั้นค่ะในงานเห็นผ้าด้านหน้าสวยๆเหล่า
อืม
ครับ
นี้ค่ะ ก็มีจำหน่ายในงานด้วยใช่ไหมคะ
มีจำหน่ายด้วยครับ แล้วก็ทางจังหวัดเองได้ออกแบบชุดผ้าไหมใหม่
ค่ะ
นะครับ
เนี่ยผมสงสัย
อืม
ก็ลอง
ทุกที ผมขออนุญาตถามนะครับ เนี่ยผ้าอย่างเงี้ย เวลาเขายกขึ้นมาผมต้องตอบตลอดเลย ก็ผ้าไง ก็ผ้าไง
ฮะ
เพราะชอบ ชอบถามไง ผ้าไหม ผ้าไหม
อืม
ครับ
อ๋อ อื้อฮือ
ผมก็ต้องคอยตอบว่าอ๋อ ผ้าไงครับผ้า
อ๋อ
ไม่ อันนั้นเขาไม่ได้ถาม เขาบอกว่าอัน
ผ้าไหม
ไม่ได้
นี้คือผ้าจากไหม
อ๋
ครับ
อา
อ๋อ ไม่ได้เลยครับพี่คนสวยครับช่วยด้วยครับพี่
อครับผม
อ๋อ
ช่วยด้วยครับ อ้อนอีกแล้ว อ้อนอีกแล้ว หยอกหยอกอ่ะมาฮะต่อ
<chuckles> ท่านครับมาลองฝากถึงงานหน่อยครับว่า มันจะมีวันถึง
ครับ
วันเท่า วันที่เท่าไร ราคาเข้าชมเป็นยังไงบ้างครับ?
ครับ ครับ งานช้างของจังหวัดสุรินทร์ในปีนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
อืม
นะครับ เอ่อ ราคาค่าเข้าชมปีนี้เนี่ยเรามีเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นปีที่ หกสิบ
อ
ค่ะ
ของงานช้างสุรินทร์
า
ครับ
จะมีทั้งการจัดแสดงช้างภาคกลางวันและภาคกลางคืน
อื
ครับผม
โอ้โฮ Night Life
นะครับ
ม
ราคาเท่าไรครับ
ใช่ครับ
ราคาเท่าไร?
บัตรปกติเนี่ยทุกๆปีที่ผ่านมามีชาวต่างประเทศเข้ามาจะขาย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันและห้าร้อยบาท
ครับผมอืม
ค่ะ
อืม
ปีนี้เราลดราคาเป็นพิเศษ
ค่ะ
ครับผม
โอ้โฮ เหลือเท่าไรครับ
ห้าร้อย กับ สามร้อย บาทเท่านั้น
โอ้โ
โอ้โ
ครับ
โอ๊ย
ฮ
ฮ
คุ้มมาก คุ้มมาก
ครับ
ฟ้าผ่าครับผม เรียกว่าลด
<chuckles>
เออ
ราคาถูกมากครับ
ลดหนัก
ครับ
จริงคุ้มมาก
อืม
ๆถือว่าได้ไปดูปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวและนอกจากการแสดงช้างที่เราได้พูดถึงไปแล้ว
คือเราอยากให้ ใช่ครับ
ยังมีเครื่องประดับสวย
อืม
ๆ ที่ฝนใส่อยู่นี่เหมือนกัน
อืม
ด้านนู้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
มาๆ ๆมาดูกันครับ
อันนี้เป็นมีอะไรบ้างคะท่าน
มาพาไปดูเลยครับ
อันนี้เป็นเป็นเครื่องเงินนะครับ
ผู้ว่า
เครื่องเงินและเครื่องทองเหลืองที่ออกแบบโดย เอ่อ คนของอำเภอขวาวศรีนครินทร์
ขออนุญาต
ที่มีความสามารถในการออกแบบเครื่องเงินและเครื่องทองเหลืองครับ
อืม สวยมากเลยค่ะ
สวยงามมากครับ ยิ่งใช้ประกอบกับชุดของ
ที่
ชุด
อืม
ฝนใส่อะนะคะ
ไทยสวยๆนะฮะ จะสวยงามมากครับ
อ
สวยมากครับ
ืม
ราคาก็จับต้องได้ครับ
อืม
ราคาจับต้องได้ที่
ต้อง
ใช่ครับ
สำคัญเพราะเป็นงานที่ของชาวบ้านทำเอง
ได้
แล้วก็ขายด้วยตัวเองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เนาะ
คือเราซื้อกับ ตรงชาวบ้านเลย
ใช่ครับ
อืม สวยเลยอะ
เออ
เออ <chuckles>
ใส่แล้วแบบว่าใครใส่ก็สวย เครื่องเงินดี
ครับผม
ๆ แบบนี้นะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ถ้างั้นให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดช่วยฝากเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานนี้กันเยอะ
ผม
ๆ ค่ะ
ครับ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งประชาชนคนไทยและนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับผม
ในวันที่
ค่ะ
สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ชาวจังหวัดสุรินทร์ยินดีต้อนรับครับด้วยความมีมาตรฐานทั้งความสะอาดความปลอดภัยนะครับ
ครับ
แล้วก็ความอลังการของงานช้างที่ท่านจะได้เข้าไปเที่ยวชมกันครับ
อืม จริง ๆ สุรินทร์ก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากเท่าไร ขับไปเที่ยวกันรับรองว่าจะมีความสุข แล้วก็ได้ช็อปของดี ๆ กลับมาแน่นอนนะคะวันนี้ต้อง
ใช่ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับทุก
มาก
ครับ
ท่านครับ
เลยครับ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
ขอบพระคุณค่
บ
โอ้โฮ
ะ
เรียกได้ว่าเป็นงานแสดงโชว์ช้างที่ใหญ่ที่สุดใน ในโลก
ครับ
อืม
นะครับผมต้องไปกันนะ อย่าพลาดนะ แต่ที่สำคัญครับ ช่วงหน้านะฮะ เราจะแจกอีกแล้วครับ ขออนุญาต
โอ๊ย
ขออนุญาต
วันนี้แจกอะไรคะ แจกอะไรคะคุณ?
นี่ครับ Voucher มูลค่า ห้าพัน บาทจากภัตตาคารเจิ้งโต
อ่า
นี่ ห้าพัน บาทนะครับไปรอลุ้นกันฮะว่าเบรกหน้าใครจะได้เป็นผู้ที่เราโทรไปหาและคุยด้วยครับ
อ่
อา
อ่า พักสักครู่เดียวครับ
า ครับผม
อื
อ
ม
ื
นี่
หมุนเต็มที่
มอ่าหมุนเก่งนะน่ะ
ผมหมุนก่อนเลยหมุนก่อนเลยแต่อยากจะบอกนะครับกติกาในการที่จะมาลุ้นของรางวัลเราเนี่ยนะฮะคือ add ไลน์มานะครับที่
ครับ อ่า
คิว อาร์ Code ตรงนี้
อืม
นะครับแล้วก็ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ของคุณเข้ามาและเราจะนำทุกอย่างที่คุณส่งมาเนี่ยยัดไปในกล่องนี้ครับ
ใช
อ่
นี่วันืนี้เราหมุนเยอะๆเลย
ม
แล้วเดี๋ยวเราจะล้วงจับลึกๆเลย
อืม อ่า
ใช่
ตามที่คุณผู้ชมขอมา
ใช
นี่
วัน่นี้ทางบ้านบอกให้ผมมันล้วงลึกๆหน่อยแล้วก็ให้น้องเนี่ยน้องป๊อปปี้เนี่ยเต้นตอนหมุนเบาๆ
อันนี้คือทางบ้าน
ฮะ
อืม
บอกมา
ใช่ครับผม
หรือพี่
โอ้
อ่า
บอกเองอันนี้
พี่บอกเองด้วยทางบ้านด้วยอ่า
อ่าอ๋อได้แต่พี่บุชขออะไรมาผมก็จะจัดให้
มามา
จัดเลยค่ะโอ้โ
นะจ๊ะ จัดให้จัดให้มามา
มามามา
ฮ
เอาเลย
หมุนเลยหมุนเลยเต้นตอนหมุน
เออ
นะ
โอ้โฮ
หมุนด้วยหมุนด้วยมือข้างหนึ่งหมุนด้วย
เอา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 หมุนเพลิน
อา
เออ
เพลินขอโทษขอโทษ
เออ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 ใช่
เต้นไป
เอาหมุน
ครับใช่ครับใช่ครับนะ
เออ แหม ท่าเขาได้จริง ๆ
ไม่โอ้ย
หยุดครับหยุดหยุด
นี่คืออายุดแล้วครับหยุด
อ่าหยุดหยุด
โอ้โห
จับเลยค่ะ
อืม
เต้นซะไม่เกรงใจชุดพญาเลย
<laughs>
อ้าวมาฮะล้วงลึกๆเลยครับ เฮ้ยจักรจี
นี่และ
อ่า
เอออ่ะ
ผู้โชคดีวันนี้
ผู้โชคดีวันนี้นะครับคุณจีรพรเชี่ยวเหลือน ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง แซบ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 ครับผ
เอ๊โทรเลยครับผม
ม นะ
ได้เลยค่ะ
นะ
คุณจิราพรนะค
คุณจิรพ
ครับจีร
ะ
รนะครับ
พรเชี่ยวเหลือนเชี่ยวเลื่อน
ผมบอกเลยนะว่าคำถามวันนี้คือง่ายมากพี่บุช
ครับผม
แล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ชมถ้าดูตั้งแต่ต้นรายการยังไงก็ตอบได้แน่นอน
อ่า
อืม จริงๆคำถามเราง่ายทุกวัน
ง่ายทุกวัน
ขอเราอยากแจกอะบอกเลย
เราอยาก
ถูกต้องฮะ
ว่าอยากแจกมาก
เรามีของแจกทุกวันไงเราต้องต้องออกมันต้องออกครับผม
จริงๆมีคำถาม ถ้าพูดตรงเลยคือมีคำถามไว้คั่นเวลา
อืม
จริงๆมันง่ายมากผมต้องบอกอย่างนี้เลย
แค่คุณรับสายเนาะ อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณจีราพรใช่ไหมคะ
จากไหนคะ
จากแซ่บพาซ่าค่ะ เอ่อ
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
อ่
สวัสดีค
ส่งมาใช่ไหม
า
รับ
คะ ส่งชื่อมาใช่ไหมคะ คุณจิราพร
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะ
อืม
ดีใจไหมคะ เราโทรหา
ครับผม
ดีใจค่ะแต่ว่า
อ๋อ
โอ้ยดูไม่จบอะค่ะ
ไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคำถามเรา
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่ยาก ดูตั้งแต่ต้นอาจจะตอบได้ก็ได้ อยู่จังหวัดอะไรคะ
ครับผม
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ อ่ะ
เอ้ย
อ่า
เดี๋ยวฟังคำถามจาก จากน้องก่อน
อ่า
โอเคผมว่าคำถามนี้พี่จิรพรดูไม่ดูก็น่าจะตอบได้
อืม
ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคำถามมีอยู่ว่า
ค่ะค่ะ
สัญลักษณ์ประจำจังหวัดเมืองสุรินทร์ คืออะไรครับ
ช้าง
ช้า
เฮ้ย
ง
ช้างครับ
ถูกต้องครับผม
ช้าง
ไหมคะ
ช้างเป็นคำตอบที่ถูก
ค่ะ
ถูกต้องครั
ต้องนะครับ
บ
ค่ะ
เย้
ถูกต้องค่ะ วันนี้ได้รับเป็น gift voucher นะคะ
Voucher
ห้าพัน บาทจากภัตตาคารอาหารจีน
เจิ้งโต
เจิ้ งโต
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ
ยินดีด้วย
จะบอก
อ
นะคะ
ให้ว่า ดูตอนที่คุณมาออกรายการ รายการ อ่าบันเทิงอะค่ะ
ช่วงตอนเช้าป่ะฮะ
โต๊ะข่าวบันเทิง
โต๊ะข่าว
ยังบอกว่าเออ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมอ๋อ
<chuckles> ใช
นี่แสดง่ว่าเป็นแฟนช่องสาม
ค่ะ
อา
ทั้งทั้งวันเลยถูกไหมคะ
ถูกค่ะ แต่ว่าพอดีออกมาธุระแป๊บหนึ่งอะ
ครับ
ไม่เป็นไร
ค่ะเอ๊ย
<laughs>
ค่ะ แต่วันนี้คุณจิราพรโชคดีมากๆ
ดีใจมากที่ตอบได้
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ขอบพระคุณค่
แต่ที่
ขอบคุณครับ
ะ
แต่ย้ำนะครับถ้าสมมติไม่มีคนไปกินด้วยบอกผมนะเดี๋ยวผมไป
ค่ะค่ะ
อ
กินเป็นเพื่อน
ได้เลยค่ะป๊อปปี้
าตั้งห้าพัน
นะครับ
ไปด้วย
บาท
ห้าพันบาทกินได้เหลือๆเลยนะฮะบอกเลย
<chuckles> ขอบคุณมากค่
<laughs>
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะคร
ค่
ะ
ับ
ะ
นะฮะ
โอเค
โอ้โหตอนนี้นี่คือผมบอกเลยว่าแฟนคลับนะฮะรวมถึงคนที่ส่งชื่อมาเยอะมากแต่มีวิธีการติดตามและดูเราได้ช่องทางไหนครับพี่บุช
อืม
อืม
ก็มีทั้ง ไอ จี นะครับ Twitter แซ่บพลาซ่านะครับ Z A A P L A Z A ครับผม
อื
อืม
มเรียกได้ว่ามีมีช่องทางการติดตามไม่ว่าจะเป็นของช่องทางแซบใช่ไหม
ครับผม
ใช
ใช่
่
แล้วมี ไอ จี ส่วนตัวของพวก
ถูก
ใช่ใช
เราอีกนะครับแล้วก็
ต้องใช่
่
มี TikTok อีกต่างหาก
ค่ะ
ใช่แต่
เมื่อวานเราก็ลงคลิปเต้นไป
ใช่แล้ว
ใช่
กระแสตอบรับดีมาก
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวไปดูทางนั้นน่ะนะคะ ก็จะได้เจอพวกเราในแบบที่ไม่ได้เห็นทางหน้าจอ
อาภาพหลุดๆภาพแบบโก๊ะๆของเราเนาะ
อา อาจจะมีแบบว่าซิกผงซิกแพกแล้วเต้น
อ
เฮ้ยแสดง
เติ้นอะไรแบบเนี้
า
ว่าพี่ฝนดูแล้วเอออ่ะ
ยนะคะ
<laughs>
ย้ำอีกทีนะฮะว่าจะสะกดยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
Z A A B P L A Z A
Z A ครับผม
ค่ะแล้วก็ฝากติดตามนะคะ
นะครับ
ทุกช่องทางของเราเลยค่ะ ร่วมพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็เราจะได้เป็นคนตอบกับคุณไปด้วยเนาะ
ครับ
ครับ
มีอะไรแนะนำมาได้ตลอดเลยนะคะ
ผม ครับผมวันนี้นะครับต้องขอบคุณฉากจากเซ็นทรัลพัฒนานะครับ
นี่ เสื้อผ้าจันโสมาโดยอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ พวกเราแซ่บพลาซ่าลาไปก่อน
แซ่บพาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พลาซ่า